รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้นะคะไอพาคุณผู้ชมค่ะมาใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ว่านอนสบายแบบเต็มที่ค่ะ กับฟาร์มสเตย์แบบวิลล่านะคะ ที่รายล้อมไปด้วยสวนสมุนไพรนานาชนิด และที่นี่เนี่ยโดดเด่นแล้วก็มาแรงที่สุดของจังหวัดเพชรบุรี ที่นี่คือ The Life Garden ค่ะ The Life Garden Boutique Farm Stay Farm Stay แบบวิลล่ามีทั้งหมด 10 หลัง The Life Garden ค่ะมีพื้นที่กว่า 30 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตการเกษตร ทั้งบ่อน้ำกว้างขวาง บ่อเลี้ยงปลา นาข้าว แปลงผัก เล้าไก่ และฟาร์มเพาะไส้เดือน ซึ่งแขกที่เข้าพักสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้สารพัดเลยค่ะ ห้องพักแต่ละห้องจะเป็นยังไง ตามเอมาเลยค่ะ สระว่ายน้ำใหญ่มากค่ะ ตรงนี้มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะคะ ก็คือยาวไปถึงนู่นเลย ชิลมาก สำหรับห้องนี้นะคะก็คือ twin bed villa ค่ะ ซึ่งห้อง type เนี้ยเป็นห้อง type เริ่มต้นค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกัน อันนี้จะเป็นเตียงคู่นะคะ ก็จะมี 2 ห้อง แล้วก็จะมีเตียงเดี่ยวอีก 2 ห้องด้วยกันค่ะ สิ่งแรกนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาในห้องนะคะ เขาก็จะมี welcome drink ค่ะ เป็นชาขลู่ไว้ให้ นี่ เป็นชาที่มาจากชุมชนแถวนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็จะเห็น 1 ตะกร้านี้ค่ะ ที่มีผ้าเช็ดตัวรองเท้านะคะ มีผ้าคลุมไม้แขวนเสื้อให้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำนะคะ และที่สำคัญก็มี กาแฟเป็นกาแฟดริปให้ด้วยค่ะ โอ้โห ห้องน้ำที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้างขวางมาก แล้วก็จริงๆมันดูปลอดโปร่งอะค่ะ มันดูโปร่งมากนะคะ ก็คือมีทั้งอ่างล้างมือ มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ในที่เดียว ค่อนข้างกว้างมาก สำหรับห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้อง type แรกค่ะ ที่สามารถเข้าพักได้ 2 คน เริ่มต้นที่ 2,350 บาทค่ะ และนี่นะคะก็คือห้อง type ที่ 2 ค่ะกับ Deluxe Villa ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ จะบอกว่าห้องนี้ค่ะเข้ามาแล้วคือพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากแล้วอย่างที่บอกนะคะคือเพดานสูงเลยยิ่งทำให้ห้องนี้ดูโปร่งมากๆมีบริเวณพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะและห้องนี้นะคะ type เนี้ยก็จะมีทั้งหมด5ห้องเป็นแบบเตียงเดี่ยวนะคะทั้ง5ห้องเลยจะมีที่ให้นั่งเล่นนั่งชิลนั่งพักผ่อนค่ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครมาพักผ่อนแต่ว่าแอบเอางานมาทำก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เหมือนกันนะ บรรยากาศข้างนอกนะคะก็จะเป็นแบบธรรมชาติด้วยได้พักผ่อนจริงๆห้อง type นี้นะคะก็จะมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างอยากให้ทุกคนตามมา นี่คือห้อง เป็นห้องน้ำค่ะ นี่นะคะก็คือห้องน้ำเนี่ยกว้างมากๆค่ะแล้วก็ไฮไลท์นะคะคือ bathtub ตรงนี้เลย โอ้โหจริงๆอ่ะเขาทำเป็นแบบเหมือน bathtub ลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วคือน้ำมันก็จะเต็มพอดีทุกคนตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างผ่อนคลาย แล้วก็ห้องอ่ะพอมันโปร่งโล่งสบายอะค่ะการแช่น้ำนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยนะ ชิลมากเลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็พักได้2ท่านค่ะในราคา 2,950 บาทนะคะแต่ว่าถ้าขอเตียงเสริมก็สามารถเสริมได้ด้วย500 บาทค่ะราคานี้คือรวมอาหารเช้าแล้วนะคะเมื่อคุณเดินเข้ามาก็จะมี Welcome Drink ให้นะคะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะเป็นแบบพื้นฐานคือครบเลยเหมือนกันห้องนี้คือ คุ้มสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะอีกหนึ่ง type ค่ะกับห้อง Suite Villa ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ โอ้และนี่นะคะก็คือห้อง Suite Villa ค่ะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีหลังเดียวด้วยนะคะคือห้องนี้เขามีการกั้นห้องระหว่างห้องนอนนะคะแล้วก็กั้นประตูด้วยห้องนั่งเล่นตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นคือกว้างขวางมากนี่แล้วฝั่งนี้นะคะก็คือห้องนอนค่ะก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะจริงๆอันเนี้ยเข้าได้ทั้ง2ประตูเลยคือประตูฝั่งทางห้องนอนหรือว่าประตูฝั่งทางห้องนั่งเล่นก็ได้กว้างขวางมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือห้องน้ำค่ะตามมาค่ะ โอ้โหวันนี้นะคะก็คือห้องน้ำค่ะห้องน้ำเนี่ยเขาแบ่งแบบเป็น4โซนมีประตูกั้นแบบชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ฝั่งนี้ก่อนเลยละกันนี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือ แล้วก็เขาจะมีแบบกั้นห้องด้วย อันนี้กั้นห้องนะคะ สำหรับห้องนี้ นี่นะคะเป็น1โซนค่ะ ว้าวแล้วก็อันนี้นะคะเป็น อ่างอาบน้ำค่ะแต่ว่าเป็นแบบถังไม้เลย นี่นะคะคือแช่น้ำแล้วก็สามารถดูทีวีไปได้ด้วย เป็นแบบทะลุห้องนั่งเล่นพอดี สำหรับห้องนี้นะคะก็พักได้จำนวน 2 ท่านค่ะในราคาเริ่มต้นที่ 3,500 บาทค่ะส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็มีแบบพื้นฐานคือครบเหมือนกันห้องนี้ก็คือคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ สำหรับความพิเศษนะคะของการเข้าพักที่นี่ค่ะก็คือราคาเนี่ยรวมอาหารเช้าแล้วนะคะคุณสามารถเลือกได้1เซตต่อ1คนค่ะซึ่งที่นี่เขาก็มีทั้งหมด4เซตเมนูอาหารเช้าให้เลือกนะคะตอนนี้ก็แอบเลือกไว้แล้วเดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟกัน จะบอกว่าผักสดมากๆเลยค่ะแล้วก็น้ำสลัดของที่นี่นะคะคืออร่อยมากทุกคน
The Destination. The Destination.
หลังจากที่เรานะคะไปดูห้องพักนะคะแต่ละแบบมาเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าทุกห้องเลยที่จองเข้ามาค่ะเราจะมีเซตอาหารเช้ามาคู่กันเลย1เซตต่อ1ท่านด้วยกันเขาจะมีทั้งหมด4เมนูให้เลือกนะคะอย่างข้าวยำนะคะหรือว่า A healthy start of the day ค่ะ เซตเมนูที่2นะคะจะเป็นชุดอาหารท้องถิ่นก็คือข้าวแช่นะคะชุดข้าวแช่ Our Local Delight ค่ะเซตที่3ค่ะก็คือชุดปิกนิกนะคะหรือว่าเซตสลัดไก่ค่ะ Let's have a picnic ค่ะ เซตที่4ค่ะก็คือชุดข้าวต้มหมูนะคะกับ American Breakfast ชื่อว่า No Veggie Please นะคะนี่ก็คือ4เซตเมนูอาหารเช้าแล้วก็ในทุกๆเมนูนะคะเขาก็จะมีผลไม้แล้วก็น้ำ infuse ให้ด้วยนี่คือแบบเป็นเซตเลยนะทุกคนถือว่าเซตหนึ่งก็คือใหญ่มากถ้าพร้อมแล้วตอนนี้นะคะพร้อมแล้วแหละหิวมากเลยค่ะเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน และนี่นะคะก็จะเป็นผักจากในสวนของเรานี่เองค่ะนี่ จะบอกว่าผักสดมากๆเลยค่ะแล้วก็น้ำสลัดของที่นี่นะคะคืออร่อยมากทุกคนนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเซตค่ะที่จะมีทั้งข้าวยำนะคะมีสลัดโลมีผลไม้นะคะแล้วก็มี infuse ด้วยซึ่งข้าวยำเขาอะนอกจากข้าวแล้วนะคะก็จะมีผักอีกหลากหลายชนิดเลยซึ่งวันนี้มีทั้งถั่วฝักยาวนะคะมีดอกแคแดงมีกระชายขาวค่ะผลไม้ก็มีสับปะรดค่ะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะมีกุ้งแห้งฝอยราดน้ำยำกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้นะคะก็บีบมะนาวลงไป เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันคุณผู้ชมคะแต่ว่าแต่ละช่วงเนี่ยก็คืออาจจะได้แบบผักผลไม้อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเนาะมันก็เป็นไปตามฤดูกาลด้วยนะคะแต่ว่าข้าวยำก็คือ เครื่องครบเยอะด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะสำหรับข้าวยำนะคะที่เราคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้ว สีสันค่อนข้างแบบน่าทานเลยนะเพราะว่ามีหลากหลายสีเลย จะบอกว่าเข้าปากนะคะ คือเคี้ยวแล้วแบบกรึบกรึบมากทุกคน มันมีปลาด้วยไงเมื่อกี้ได้ปลาแห้งไปด้วยนะคะ แล้วก็มีความคลุกเคล้าเข้ากันอ่ะ คือยำมันค่อนข้างเป็นส่วนผสมที่ลงตัว แต่ว่าไม่ได้แบบเผ็ดโดด ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะคะ แต่ถือว่าลงตัวพอดีมากๆเลยค่ะสำหรับเซตนี้ค่ะ แล้วก็เซตนี้นะคะเขาจะมาคู่กับสลัดโรลด้วยค่ะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เราตื่นมาเนาะได้ทานผักสดๆยามเช้า พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ที่แซ่บลงตัวมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเซตเมนูที่มาแล้วไม่ควรพลาดค่ะ และอีกหนึ่งเซตเมนูค่ะกับเซตข้าวแช่ค่ะ มาพร้อมกับจับไม้แล้วก็ลูกตาลแกงบวชด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยข้าวแช่ยามเช้าเป็นยังไง อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำลอยดอกมะลิค่ะทานลงไป จริงๆข้าวแช่เป็นอีกหนึ่งอาหารที่หาทานยากมากเลยนะ ถ้ามาแล้วได้สั่งก็คือสุดยอดเลยค่ะสำหรับเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีปลาหวานค่ะไชโป๊หวาน หมูฝอยแล้วก็ลูกกะปิทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อร่อย แล้วก็ลงตัวมากๆ แล้วก็นี่เป็นจับไม้ค่ะ คือมันมีรสชาติแบบเข้มข้น แล้วก็มันกลมกล่อมมันนัวมากๆเลยค่ะอันนี้อร่อยมาก ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเซตอาหารเช้าค่ะ ถ้าคุณจองเข้าพักที่นี่นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย 1 คนต่อ 1 เซตค่ะ แล้วก็เมนูอย่างที่บอกทุกเมนูคืออร่อยมาก แล้วก็ Breakfast in Bed ด้วย เสิร์ฟถึงที่นอนเลยค่ะทุกคน นอกจากเข้าพักที่นี่แล้วค่ะ ยังมีกิจกรรมนะคะ อีกหลากหลายกิจกรรมเลย รวมถึงมีฟาร์มให้คุณเนี่ยเข้าไปเดินเยี่ยมชมด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารทั้งหมดนี้ก่อนละกันค่ะ หลังจากที่พาไปชมห้องพักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกของเราก็คือ The Check In หรือว่ามาเช็คอินกับน้องไก่กันนะคะ มีกิจกรรมให้เราเนี่ยไปเก็บไข่ด้วย สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มไก่ไข่ต่างประเทศครับ
นี่ฟาร์มไก่ไข่ต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นไก่
เป็นไก่
สายพันธุ์
พันธุ์บาพิมัสของอเมริกา
บาพิมัสของอเมริกา
ครับแล้วก็จะมี White Leghorn ของอิตาลีตัวสีขาวๆพวกนี้
เป็นไก่ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับโดยสายพันธุ์เขาจะเป็นไก่ไข่ผสมเนื้อตัวจะใหญ่ ครับแล้วจะไข่ดกแล้วก็ทนต่อสภาพภูมิอากาศบ้านเราได้ดี
อ๋อ แล้วก็ที่นี่เป็นเลี้ยงแบบเหมือนกึ่ง
เลี้ยงเหมือนเกษตรอินทรีย์แบบเลี้ยงปล่อย ครับเขาแล้วไก่เขาก็จะแข็งแรงคุณภาพไข่ก็จะดีแต่เราเลี้ยงเราไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเราจะใช้พวกสมุนไพรเข้ามาเป็นภูมิคุ้มกันเขา
เป็นกึ่งปล่อย
เช่นฟ้าทะลายโจรใบกะเพราอะไรพวกนี้
อ๋อ
ครับก็เป็นสร้างภูมิต้านทานเขามันก็จะไม่ค่อยเป็นหวัดไม่ค่อยป่วยไข่ที่เราได้นี้เราก็เอาไปทำอาหารทำขนมที่คาเฟ่ที่รีสอร์ทของเราให้ลูกค้า
นี่ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บไข่ใน
เราเข้าไปเก็บไข่ข้างในกันมาทำเป็นคอนโดไว้ให้ครบไข่
อ๋อคือมีคอนโดไปดูกันค่ะ
ครับ ครับผม ถ้าเป็น White Leghorn เนี่ยเปลือกไข่ก็จะเป็นเหมือนไข่เป็ดสีขาว
White Leghorn นี่คือตัวขาวเหรออ๋อก็คือจะเป็นไข่ขาวหนูเก็บได้เลยใช่ไหม
ตัวสีขาว เก็บได้เลยครับถ้าเป็น
ขออนุญาตนะคะ
บาพิมัสก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆถ้าเป็นสีนี้ อันนี้จะเป็นบาพิมัสของอเมริกา
โอ้นี่ สามสายพันธุ์ที่เมื่อกี้เราเห็นแหละอยู่ด้านนอกอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ เป็นไก่โรสไก่ไฮบริด
ขนสีน้ำตาล
ใช่
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นบาพิมัสตัวลายดำๆเป็นสี
ไข่แบบสีครีม
สีครีมแบบนี้
ครีมหน่อยค่ะแล้วก็อันน
ครับ อันนี้จะเป็น
ี้
White Leghorn สาย พันธุ์อิตาลีสีขาวเป็นไข่เป็ด
White Leghorn เห็นชัดถึงความแตกต่างแล้วประเด็นคือเขาก็มาไข่ไว้ของเขาเองด้วยนะ
ครับมาไข่เขาเอง
เราเก็บกันไปเก็บกันไปค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะ
อันนี้เป็นการผลิตปุ๋ยสำหรับไปใช้กับพวกพืชต่างๆในโครงการของรีสอร์ทเรา
อ๋อ
ครับก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนเราใช้ ขี้วัวนม เป็นอาหารของไส้เดือนไส้เดือนนี้ก็จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ต่างประเทศ
อ๋อ
ครับสายพันธุ์ AF หรือ African Night Crawler ที่ นิยมเอามาทำเป็นปุ๋ย
วิธีการคือยังไงบ้างคะ
วิธีการคือเอาขี้วัวไปแช่น้ำไว้ประมาณ5วัน
อ่า
แล้วก็เอามาใส่กระมังบี้ให้มันแหลกๆหน่อยนึงแล้วก็ตัวไส้เดือนใส่ลงไป
ค่ะ
กระมังหนึ่งก็ประมาณขีดครึ่งถึง2ขีดเราก็จะรดน้ำประมาณ10วันแรกรดทุกวันเลยให้ชุ่มแล้วหลังจากนั้นแล้วก็จะเริ่มทิ้งน้ำห่างๆครับแล้วเราก็จะไปร่อนเอามูลเขาออกแล้วเพื่อที่จะเอาตัวเขามาเลี้ยงต่อ
โอ้ อ๋อ อันนี้คือมูลทั้งหมดเลยเหรอคะ
อันนี้เป็นมูลเขาหมดแล้วจะร่วนแบบนี้เลย
โอ้ ข้อดีของปุ๋ยไส้เดือนมันดีกว่าปุ๋ยอื่นๆยังไงอะคะ
คือมันจะไม่มีสารพิษไม่มีสารเจือปนสำหรับที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วมูลไส้เดือนนี้มันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลยสำหรับพืชแต่ถ้าเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดินหมักเราขี้วัวไปทำเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะรอกระบวนการย่อยสลายอีกขั้นตอนหนึ่ง
อ
ซึ่งต้องใช้เวลาอันนี้จะไปแทนปุ๋ยเคมีได้เลยเราจะมีธาตุอาหารค่อนข้างครบที่นี่เราก็ใช้ในโครงการของเราทั้งหมดเพราะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้สารเคมี
ื ม อ่า
แล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าลูกค้าสนใจเราก็มีจำหน่ายให้ลูกค้าด้วย
อื
เพื่อลูกค้าได้เอากลับไปใช้ที่บ้าน
ม และนี่คือ
ตู้ฟักไข่อัตโนมัติครับ
ตู้ฟักไข่อัตโนมัติ
สำหรับไข่เชื้อเราเอามาฟักในตู้นี้เลย
โซนนี้ค่ะแบบเขียวชอุ่มดูธรรมชาติมาก
ครับผมก็เป็นกลุ่มสมุนไพรพืชต่างๆที่เราได้เพาะขยายในโครงการแล้วก็ไปใช้ในรีสอร์ทเราด้วย
อ๋อ
ครับอันนี้ก็จะเป็นพวก โรสแมรี่พวก spearmint
อ
แล้วก็พวกืกลุ่มสมุนไพรซึ่งเป็นแนวทางที่ทางรีสอร์ทได้วาง
ม
concept ไว้ว่าเราจะทำเป็นแปลงสมุนไพรให้ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ใช้ในโครงการเราด้วย ครับสำหรับลูกค้าที่มาพักก็จะได้เข้ามาเรียนรู้ว่าแต่สมุนไพรแต่ละชนิดที่เรามีอยู่เนี่ยที่เรารู้เนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อันนี้เป็นตะไคร้หอมตะไคร้ที่เขาใช้กันยุง
ที่เอาไปใช้ตามบ้าน
ใช่ที่เขาไปสกัดทำยากันยุง อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษมูลเพลิง ครับ อันนี้จะเป็นตรีชวากว่าจะได้มาไม่ใช่ง่าย
กว่าจะได้มาไม่ได้ง่ายแต่ตรงนี้หยิบง่ายนะหยิบตรงนี้ได้เลยตอนนี้
หยิบตรงนี้ง่าย
ตรงนี้ง่ายเลย นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะคือการให้อาหารปลาแล้วก็มีน้องเป็ดด้วยให้อาหารปลากับอาหารเป็ดนะคะบรรยากาศดีมากชิลมากแล้วก็ร่มด้วยค่ะตรงนี้ เข้าไปให้อาหารกันค่ะ น้อง ห่าน <laughs> เลยค่ะ อันนี้คือเราให้แบบให้
อย่าถือไว้เขาเลย
อ๋อถือไว้ มีโชคโอ้ยมีโชคเบาๆลูก soft serve ขนมหม้อแกงค่ะมันก็จะแบบกลิ่นเบาๆละมุนละมุนจะมีกลิ่นของความเป็นหม้อแกงอ่ะก็คือเต็มมาก
The destination. The destination.
ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในโซนคาเฟ่ค่ะมาเมืองเพชรทั้งทีนะคะก็ต้องมาทานของหวานกันค่ะจริงๆแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเดินไปเลือกดูเมนูมาแล้วเมนูที่นี่เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากๆและที่สำคัญเลยคือวัตถุดิบอะค่ะเขาเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วยซึ่งตอนนี้นะคะเราก็คัดสรรเมนูมาแล้ว5รายการมาเริ่มต้นกันที่ไอศครีม soft serve นะคะมี2เมนูนี้ที่เลือกมาค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือ soft serve ขนมหม้อแกงค่ะที่เห็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แบบขนมหม้อแกงอยู่แบบบนหน้านะคือตัวไอศครีมตัว soft serve เองก็เป็นขนมหม้อแกงด้วย กลิ่นก็คือแบบหม้อแกงมากทุกคนอีกหนึ่งตัวนะคะเป็น soft serve ขนมตาลค่ะทุกคนนี่ตัวสีเหลืองนวลๆแล้วก็มีอันนี้เป็นลูกตาลอยู่ด้วย น่าทานมาก หอมไม่แพ้ใครและด้านหน้าตรงนี้นะคะอีก3เมนูค่ะเมนูแรกนะคะก็เป็นขนมตาลโรค่ะที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสน้ำตาลโตนดเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่แล้วก็เป็นของชุมชนที่นี่นั่นเองและด้านนี้นะคะก็คือเมนูเค้กกล้วยหอมค่ะที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสน้ำตาลโตนดเช่นเดียวกันค่ะส่วนเมนูตรงหน้านะคะที่เต็มแบบนี้เนี่ยก็คือ croffle ครีมมะลิค่ะทุกคน โอ้โหทุกเมนูคือน่าทานมากๆนะคะงั้นเรามาชิมกันดีกว่าทุกคนมาค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะ soft serve ตัวขนมหม้อแกง มันก็จะแบบกลิ่นเบาๆละมุนละมุนจะมีกลิ่นของความเป็นหม้อแกงอ่ะก็คือเต็มมากอันต่อไปนะคะก็จะเป็น soft serve ขนมตาลค่ะถ้าสมมติว่าใครเคยทานขนมตาลหรือว่าชื่นชอบขนมตาลอยู่แล้วอ่ะแบบเอจะได้กลิ่นแบบกลิ่นความเป็นขนมตาลแบบแรงมากทุกคนแต่ว่า มันหอมอ่ะหอมแล้วก็ละมุนมากเดี๋ยวเราชิมไปเลยละกันนี่ นุ่มมากเลยทุกคนแล้วก็ละมุนมากๆค่ะซึ่งในถ้วยนี้นะคะมีทั้งตัวเนื้อขนมตาลด้วยแล้วก็มีลูกตาลด้วย soft serve ถ้วยขนมตาลนะคะทุกคนก็คือจะได้กลิ่นแบบกลิ่นชัดมากตั้งแต่แรกก่อนที่จะเอาเข้าปากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนมตาลโรค่ะซึ่งแบบน่าทานมากทุกคนก็คือเป็นเค้กโรนะคะด้านในก็จะมีลูกตาลแบบเต็มคำมากๆเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ จะบอกว่าขนมตาลโรค่ะก็คือมีความหวานแบบหวานเบาๆหวานอ่อนๆแต่ว่าถ้าใครที่แบบไหนๆมาเมืองเพชรแล้วต้องการความหวานเขาก็มีซอสนะคะเป็นซอสแบบน้ำตาลโตนดไว้ให้ด้วยถ้าชอบความหวานก็เพิ่มไปนะอันนี้ก็คือละมุนไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ อีกหนึ่งเมนูแนะนำนะคะก็คือ croffle ครีมมะลิค่ะซึ่งเราเนี่ยจะต้องทานทุกอย่างเลยก็คือตัว croffle ด้วยตัวกล้วยหอมแล้วก็ครีมที่เป็นครีมมะลิค่ะ ตัว croffle เขากรอบมากเลยค่ะทุกคนคือมันเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ครีมมะลิเนี่ยก็จะแบบกลิ่นหอมๆเบาๆและด้านบนนะคะก็จะมีซอสน้ำตาลโตนดไปด้วยก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน มาถึงเมนูเครื่องดื่มกันบ้างค่ะมีหลากหลายเหมือนกันเลือกมาแล้วทั้งหมด5เมนูด้วยกันค่ะเริ่มต้นที่เมนูสีสันสดใสขนาดนี้นะคะก็คือสมูทตี้น้ำตาลสดค่ะที่ด้านบนนะคะจะ on top ด้วยตัวชิฟฟ่อนน้ำตาลสดแล้วก็ไฮไลท์ของเมนูนี้นะคะก็คือวุ้นทองหยอดไข่ปลาค่ะนี่สีสันน่ารักมากเลยค่ะถัดมานะคะอีกหนึ่งเมนูค่ะจะเป็น cold brew น้ำตาลสดนะคะแล้วก็สับปะรดโมฮิโต้ mixed berry paradise ค่ะและลิ้นจี่ butterfly ซึ่งตัวน้ำแข็งของเขาอ่ะก็จะเป็นอัญชันแล้วก็ให้ละลายลงไปสีมันก็จะแบบสวยงามแบบนี้ค่ะ อย่ารอช้าเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันทีละเมนูเลยค่ะเริ่มต้นที่ไฮไลท์ก่อนนะคะก่อนที่จะไปชิมสมูทตี้น้ำตาลสดนะคะนี่วุ้นทองหยอดคือด้านในอ่ะเป็นลักษณะคือเป็นทองหยอดเลยค่ะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเป็นไข่ปลา ก็คือมันเป็นแบบวุ้นเลยค่ะพอกัดไปด้านในนะคะแล้วก็จะรู้สึกถึงรสชาติของทองหยอดมีความหวานแบบหวานขึ้นมาเลยอร่อยมาก สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน มันเป็น feel แบบน้ำตาลสดนะคะแต่ว่าไม่หวานเกินไปแล้วก็ผสมกับอัญชันด้วยก็คือลงตัวมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้ไปดื่มเครื่องดื่มแบบสดชื่นกันมาแล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินย่อย ซึ่งการเดินย่อยเนี่ยก็คือไม่ได้ไกลจากกันเลย อยู่ในบริเวณคาเฟ่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีของที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นชาขลู่หอมนะคะเขาเรียกว่าสมุนไพรเนาะสมุนไพรชาใบขลู่ค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากในชุมชนนี่แหละแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วย อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราเนี่ยได้ทานกันไปเมื่อสักครู่นี้ได้ดื่มกันไปแล้วโอ้แล้วก็นี่มีกระเป๋าด้วย เป็นกระเป๋าผ้ากระสอบนะคะ หุยน่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากในชุมชนเช่นเดียวกันค่ะทุกคน นี่คือแบบแข็งแรงทนทานไม่ก๊อกแก๊กนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่นี่เองด้วยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น shower gel นะคะ เจลอาบน้ำกลิ่นมันจะแบบเบาๆอ่อนๆนะคะกลิ่นแบบข้าวหอมนิลก็สามารถซื้อกลับบ้านไปได้ด้วยเหมือนกัน มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเลยก็คือนี่ปุ๋ยไส้เดือน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบปลอดสารเคมี ที่ทุกคนนะคะก็สามารถนำไปปลูกผักปลูกต้นไม้ได้และที่สำคัญเลยก็คือ อันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นเหมาะมากๆสำหรับการปลูกทั้งในบ้านหรือว่าในที่ทำงานก็ได้ ก็สามารถซื้อกลับไปปลูกกันได้ด้วย และถัดมานะคะก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าสวยๆน่ารักน่ารักทุกคน อันนี้ก็คือจะบอกว่าเขาออกแบบนะคะ พี่น็อตเนี่ยคือเจ้าของที่นี่เนาะออกแบบแล้วก็ดีไซน์มีแค่ที่นี่เท่านั้น คือมีค่อนข้างหลากหลายมากอะทุกคน ดีไซน์เก๋มากค่ะ ดูเป็นความเรียบหรูแต่ว่าดูดีมาก ถ้าใครมาที่นี่ก็คือซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ เพราะว่าดีไซน์แบบนี้นะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวด้วย ส่วนตอนนี้ไปชมรายชื่อผู้โชคดีของสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากจะออกมาพักผ่อนแบบธรรมชาติสไตล์ฟาร์มสเตย์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมให้ The Life Garden ค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนี่เองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เปิดมาชมไม่ทันตั้งแต่ต้น หรือว่าอยากย้อนชมความประทับใจต่างๆที่ผ่านมา ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่แฟนเพจ The Destination วันนี้หมดเวลาของเอแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่นะคะ ทาง TNN ช่อง 16 และอย่าลืมหาเวลาออกไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Destination.